อ๋อโอเค
โอเค โอเค let's go let's go
นั่งตักพี่ไหม
นั่งไหนนั่งไหนนั่งเลยเอียงเลย สบายใช่ไหม สวัสดีครับตอนนี้เราจะไปทะเลนะฮะ ทะเลที่ไหนพี่
ไถหนานครับ
ไถหนานฮะแท็กซี่เหมาไปเลยมากับเสียเอฮะ
ว้า
อากาศดีมากเลย
นั่งหน้าจ่ายตังครับ
เดี๋ยวพามาดูทะเล taiwan นะ ไอ ลงไปดิ
ลงเป็นเพื่อนดิโหเอ้ยอะไรครับเนี่ย
ทะเลไถหนานก็สวยนะทะเล taiwan ก็สวย
ทรายดำเฉย โอ้โหแม่งทรายดำเลย ยากยากยาก
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร เดียว
ทะเลไถหนานดีไหม
ดีครับอยากชอบเมียเขาครับ
เฮ้ยมาอีกไหม
มาครับขาวครับ
ไม่หยุดเก้าวันจะมาอีกไหมมาซ้ำอีกป่ะ
มาครับ
เหรอ กินอะไรกันฮะ
อาปลาเส้นครับวันนี้ครับหยุดเฮน holiday เก้าวันนะ
เออ
ยินดีต้อนรับไถหนานนะครับทุกคนครับแนะนำที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่เลยครับผม
อะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกครับ
อ่ะจัดไป กินอย่างเดียว ไอ้นี่ก็ชุดพร้อมแต่ไม่ลง
ไม่มีเพื่อนเหรอครับโอ้โห
มาเสียฮะ
แมวไฮโลมาดิ
มากับเจ้ามือให้รู้ฮะ แสงกำลังดี แสงกำลังดีเลย แม่น้ำโขงครับ สองคนข้างสองคนข้างหลังยืนอยู่ยืนอยู่บนฝั่ง
ไหน
นั่งอยู่อ่ะ ขวา ขวา
กูขวา
ขวาพี่ดิ เห็นไหมที่นั่งอยู่สองคนนะที่ถือขวดน้ำขึ้นนะ
เขาถ่ายของเขาป่ะ โอเค ถ่ายสองกล้องไปเลยดิถ้างั้น เออโอเคฮะ ตอนนี้ก็น่าเวลาก็น่าจะหกโมงนะฮะ
เดี๋ยวเราหกโมงกว่า
แต่คนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วคนก็เยอะเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็แสงก็ดี เดือนหน้าเดี๋ยวเขาก็กลับไทยแล้วนะไม่ได้อยู่ไต้หวันแล้ว
หนีแล้วทิ้งแล้ว
ดีเหรอ
จะทิ้งแล้วจะทิ้งแล้ว
คิดถึงก็ดิคิดถึงก็ดิ
จะทิ้งแล้ว
เพราะว่าเดือนหน้าก็เดี๋ยวก็กลับไทยเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปก็จะเป็นที่แบบ อยู่ไทยทำไลฟ์สไตล์อยู่ไทยแหละแต่ว่าเราจะมาอยู่ที่ไทย แต่มันวันนี้มันอากาศดีจริงลมดีอ่ะ เดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งจะไปหาแก๊ง
แฮปปี้เหมือนกันนะครับ
ครับนี่คือทะเลไถหนานนะฮะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเออแล้วเจอกันใหม่นะครับผม
เจอกันใหม่นะครับผมไว้มาเที่ยวด้วยกันครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขา
เขา